สวัสดีครับ ชื่อนัฐเวศ ศักดิ์ดีนะครับ ชื่อเล่นชื่อเอีย อายุ สิบเก้า ปีครับ ปัจจุบันเรียนอยู่ที่ The University of Melbourne นะครับ ประเทศออสเตรเลีย เรียนตอนนี้กำลังขึ้นปี สอง ครับ คณะวิศวะเอกเครื่องกลครับ ก็ที่บ้านตั้งแต่เด็กตั้งแต่จำความได้ก็จะมีแต่รถยุโรปอะครับ เริ่มมาก็จะเป็น Volvo เก้าสี่ศูนย์ ที่จำได้นะครับ แล้วก็จะมี Benz เอส แอล ซี รุ่นน่าจะปี เจ็ดสิบหก ได้ครับ แล้วก็เป็น Benz E-Class แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็น Volvo วี เจ็ด วี เจ็ดสิบ เอ็กซ์ ซี ครับ แล้วก็มาเป็น ซี ห้า อี หกสิบ แต่ที่บ้านมีแต่รถยุโรป เพราะว่าเพราะว่าตอนผมเด็กๆเอาเบนซ์คันที่ เอส แอล ซี อะครับ คุณพ่อประสบอุบัติเหตุคว่ำ คว่ำทั้งคันยับ ยับหมดเลย แต่คุณพ่อไม่เป็นไรเลย กับเพื่อนคุณพ่อก็ไม่เป็นอะไรเลย เขาก็เลยเหมือนฝังใจว่าต่อไปนี้ต้องใช้แต่รถยุโรปแล้ว เพราะเหล็กมันแข็ง ถ้าเราถ้าเรารู้ก็จะดูออกนะครับ รถยุโรปกับรถญี่ปุ่นมันต่างกัน แอร์แบ็กก็ต่างกัน ถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นส่วนใหญ่ก็ชอบรถสปอร์ตใช่ไหมครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ชอบก็ชอบแบบลุคแบบ บี เอ็ม มัน มันดูแบบมีคลาสอะครับ เร็วแล้วมีคลาส ถ้าฝันอยากมีใกล้ที่สุดคงเป็น Nissan จี ที อาร์ เพราะว่าด้วยสมรรถนะแล้วนะครับ ถ้าก็กิน Porsche หมดเลย ในราคาเท่ากันนะครับ ราคาเท่ากันกินหมดเลย ถ้าจะไปเทียบกันก็ต้องเป็น Porsche Turbo ที่ราคาเหยียบเหยียบยี่สิบล้านอย่างเงี้ย ด้วยแต่ด้วย จี ที อาร์ ราคาต่ำกว่าครึ่งหนึ่ง ก็คงน่าจะเริ่มกับ จี ที อาร์ ก่อนนะครับเริ่มด้วยว่ามีพี่ที่เป็นญาติที่รู้จักอะครับ เขาทำเขาทำธุรกิจรถมือสอง ผมก็เลยมีโอกาสได้ขับรถหลายรุ่นมาตลอด เมื่อตอนกลางปีก็เหมือนไปขับ เอส ยู วี ขับ Lexus อาร์ เอ็กซ์ สองเจ็ดศูนย์ นะครับ แล้วรอบนี้กลับมาก็เริ่มมาก็ขับ ที ที เอส Audi ที ที เอส สองร้อยหกสิบ แรงม้า แล้วก็มาขับประจำวันก็เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ หนึ่ง ตอนนี้ที่เอามาก็เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู อี เก้าสิบสอง นะครับ สามสองห้า ไอ สองร้อยสี่ แรงม้า ประทับใจ บี เอ็ม ตั้งแต่ตั้งแต่ ซี ห้า ที่บ้านมีครับ รถที่ดีมาก สมรรถนะดีมาก ช่วงล่างดีครับ เกาะถนน เพราะว่าถ้าขับเร็ว ช่วงล่างไม่ดีมันก็รถจะปลิวได้ เคยจะชนประตูบ้าน เอาซีห้าชนประตูบ้าน
ก็คือตามทำให้เราแบบระมัดระวังตัวเองเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า
ใช่ครับ ก็จะรู้สึกว่าเราต้องรอบคอบมากกว่านี้ครับ ดูซ้ายดูขวาให้เรียบร้อยก่อนจะเลี้ยว ประสบการณ์ รถจะไม่ได้ล้างเองอะครับ จะซื้อแพ็กเกจ ร้านล้างรถใกล้ๆบ้าน ก็จะล้างอาทิตย์หนึ่งสองครั้ง บางทีก็สามครั้งบ้าง แต่ข้างในเราก็ต้องดูแลให้ดีๆ ไม่กินอะไรข้างใน ไม่สูบบุหรี่ข้างในอย่างเงี้ยครับ ก็ประเทศไทยนะครับรถมากขึ้นทุกวันถนนก็ไม่มีครับรถติดต้องใจเย็นๆนะครับ ขับรถนึกถึงคนข้างๆเขาก็มีครอบครัวต้องกลับบ้านไปหาพ่อหาแม่อย่าใจร้อน ปาดซ้ายปาดขวาดูให้ดีครับ